ทุกคนมาแล้วจ้า Spring Flower Eranthis นะคะ มาแล้วมาแล้ว เดือนมกราบานแล้วจ้า สวยมากๆเลย เต็มเลย น้องไก่ไม่กินเนาะ เราก็คิดว่าน้องไก่จริงๆนะคะ นี่ ดูค่ะกำลังโผล่ขึ้นมา นี่จ้า เหลืองสวยนู่น โอ้โห พรุ่งนี้ถ้าแดดดีเขาคงจะบาน นี่ โผล่แล้ว โผล่แล้ว เรารอดูพรุ่งนี้นะ ถ้าพรุ่งนี้แดดดีอากาศดีนี่จ้า สวยมากๆเลย น้องไก่อร่อยกันใหญ่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับคุณแม่น้องข้าว อยู่ในช่อง Our Chickens Eggs นะคะ มนุษย์แม่เลี้ยงไก่เก็บไข่ค่ะ บ้านนี้จะเป็นคอนเทนต์เลี้ยงไก่เก็บไข่นะคะทุกคน ไก่ฝรั่ง ไก่ต่างประเทศ ไก่เมืองหนาว ไก่ในแดนหิมะค่ะ ตอนนี้เขาก็ออกมาดู โอ้โห คุ้ยเขี่ยอร่อยมาก จิ๊บจับจิ๊บจับจิ๊บจับกินกันใหญ่เลยนะคะ ยอดหญ้าอ่อนๆ ตอนนี้ต้องออกมาอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันนอกรั้ว แล้วก็เมื่อวานนี้มีหมาป่าวิ่งผ่านค่ะ <laughs> กลัวหมาป่ามาซุ่มจับน้องไก่นะคะ <laughs> ดูวันนี้นะคะช่วงบ่าย 2เนี่ย ลมแรงมากจะมาแล้วก็อาจจะตีไปยาวไปเป็นพายุหิมะ ว้าว ดูแม่ไก่ ดูแม่ไก่ลายได้ลูกกบนะคะทุกคนดู อ้าว กินไวมาก <laughs> ไม่ทันได้ถ่ายเลย กินไวมาก โอ้ มีแม่ไก่ แม่ไก่อะไรเนาะไข่อยู่เนี่ย แม่ไก่มาแรงไข่สีน้ำตาลค่ะ ไข่อยู่ ไม่ได้ออกมากินตรงนี้กับเขา ส่วนมาแรงตัวนี้เนี่ย สีดำลายสร้อยคอเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยหูเขาเขียวๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเขาจะเป็นแม่ไก่ไข่เขียวค่ะ ไข่สีเขียว Hør I det? Det er fuglene. Jip, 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 jip. Jip, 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 jip. Det er fuglene.
วันนี้อากาศอุ่นค่ะ 7-8 องศา อุ่นมาก ดู ลมแรง ลมก็เริ่มมาแล้ว แต่ว่าจะแรงที่สุดก็เป็นช่วงบ่าย 2 ค่ะ ลมพัด แม่ไก่ก้นบาน <laughs> ลมเริ่มมา ไป เข้าบ้าน ตรงนี้อ่ะมันมีมนุษย์หมาป่า มันมีหมาป่า ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเด็กๆ ไป ไปกินในบ้าน ไป เข้าบ้าน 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 ไป เร็วเร็วเร็ว เข้าบ้าน มันมีหมาป่า เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูเห็ดนางรมหน่อยเนาะว่ามีไหม ให้เขาจิกกินอีกนิดนึงค่ะ แบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นเค้กแอปเปิลจ้า เค้กแอปเปิลจากสวนที่เราเก็บกันเมื่อตอนช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่น้องข้าวเอารถแทรกเตอร์ไปลากนะคะ เขาจะมีรสหวาน เป็นแอปเปิลที่กินสดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มแบบเราเก็บไว้ที่ข้างนอกตรงโรงรถนะคะ จากอุณหภูมิที่ -13 เขาก็เหมือนแช่แข็ง พออุณหภูมิอุ่นขึ้นมาเป็น +8 แอปเปิลก็เลยเริ่มจะนุ่มนิ่มค่ะ เราก็เลยเก็บมาทำน้ำแอปเปิลแล้วก็ทำเค้กแบบนี้นะคะ คงไม่เรียกว่าเค้กเนาะ เรียกว่าแทร์ เรียกอะไรเนาะ แทร์ ทา ทาร์ แทร์ ภาษาไทย โอ้ย นึกชื่อไม่ออก เรียกว่าอะไรนะคะ แบบนี้แหละ ก็จะกินกับครีมนะคะ วิปครีมค่ะ ตามสไตล์ของคนเดนมาร์ก มา เรามากินกันค่ะ วันนี้เราได้ไข่ทั้งหมด 11 ฟองนะคะ คือได้เก็บเนี่ย 10 ฟอง ส่วนอีกฟองหนึ่งนี่คือเป็นไข่ที่เปลือกนุ่มนิ่มอ่ะ เขาเรียกอะไรนอ คือเป็นแม่ไก่ที่เขาหยุดไข่อยู่ช่วงหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็มาเริ่มไข่ เขาก็เป็นไข่แบบไม่มีเปลือกแข็งอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเปลือกนุ่มนิ่มอยู่ข้างในค่ะ ก็เละก็เสียไปนะคะ ทั้งหมดแม่ไก่ทุกตัวไข่หมดเลยค่ะวันนี้ อันนี้ก็เป็น 10 ฟองที่แพ็คเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ สีสันของไข่ก็แตกต่างกันไปนะคะ เห็นไหมคะว่ามีไข่ช็อกโกแลตนี่ค่ะ แล้วก็แม่ไก่ไข่เขียวสามตัวของเราก็ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็ไข่ อันนี้ควรจะเป็นไข่ช็อกโกแลตค่ะ แต่สีเขาไม่เข้มวันนี้นะคะ แล้วก็สีน้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำตาลอ่อนค่ะ น้ำตาลอ่อนนี่มีแม่ไก่อยู่ตัวเดียวค่ะ ที่ไข่สีน้ำตาลอ่อนค่ะ สงสัยจะเป็นตัวที่เจ้าของฟาร์มเขาแถมให้ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะคุณแม่น้องข้าวสั่งแม่ไก่อย่างละสองตัวนะคะ คือแม่ไก่ไข่เขียวสองตัว แล้วก็ยังงงๆ อยู่ว่าทำไมมีสามตัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาแถมแม่ไก่ไข่เขียวมาให้หนึ่งตัว หรือว่าแม่ไก่ไข่สีน้ำตาลอ่อนนี่หนึ่งตัว อันนี้ไม่ทราบค่ะ จำไม่ได้ว่าตัวไหนที่เขาแถมมาให้นะคะ <laughs> คือเราสั่งอย่างละสอง ก็น่าจะเป็นแม่ไก่ไข่เขียวสอง สีน้ำตาลสอง แล้วสตรีปอะค่ะ สตรีปแม่ไก่ลายไก่ป่านั่นก็น่าจะเป็นสองเหมือนกันเนาะ แล้วก็อีสาวารินอีกสองอะค่ะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น แต่อันเนี้ยมีเป็นไข่น้ำตาลอ่อนมานะคะ ไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดทักทายนะคะ กดกระดิ่ง แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ค่ะ บ๊ายบาย